โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะมิใน Roblox map Car RNG นั่นเองฮะโอเคแบบนี้ก็จะเป็นแบบแนว RNG นั่นแหละครับแต่แค่เป็นแนวสุ่มหารถดีๆนั่นเองฮะ โอเคโอเค เออว่ะ auto roll มันต้อง join group นะครับเนี่ยถ้างั้นเดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่ง โอเคตอนนี้ผมก็ได้ไปเข้ากลุ่มเพื่อรับ auto roll มานะครับสำหรับใครที่อยากได้ auto roll ก็ไปเข้ากลุ่มใน map มันได้เลยนะฮะโอเค อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง roll รอบแรกไปก่อนนะฮะ ว่าจะได้อะไร <laughs> 1 ใน 4 DDB 5 add มา add มา Spawn แรงไหมแรงไหม โอ้ย เต็มที่ก็60นะฮะเต็มที่60โอเคโอเคโอเคมา auto roll ไปเลยนะฮะ อือว่ามันมีให้ตั้งค่าปะวะ เดี๋ยวได้ add มาก่อน add มาก่อน มี auto add ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะใส่ไปแค่30ไปก่อนนะ อุ้ยเฮ้ย30โอเคโอเคเดี๋ยวผมลองใช้1 ใน 8ดิ มา เปิด auto roll ไปด้วย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเวอร์เดี๋ยวลองใช้1 ใน 500ก่อนนะครับ seeker อุ้ย เฮ้ย อุ้ยเอาเรื่องแล้วเนี่ย เฮ้ย เหมือนจะเต็มที่ได้แค่100นะฮะ ไป อุ้ยเอาเรื่องแล้วเนี่ย โอเคโอเคเดี๋ยวผมลองใช้1 ใน 50บ้างฮะ มา เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันขี่ยากในแบบนี้ โอ้โห50สุดได้ถึงไหน ไม่ลองไม่รู้นะฮะ ผมว่าแล้วผมขอนั่งสุ่มดีกว่าเปิด auto roll แล้วก็ขี่เล่นไปด้วยนะครับเดี๋ยวขอเสกก่อน หนึ่งหน่อย ว่ะลืมตั้งค่ากด sell ไป ผมจะตั้งโอ้ย ปิดไปก่อน ผมจะตั้ง auto sell นะครับ auto ขายไว้ที่30เหมือนเดิมนะครับเหมือนกัน เอ้าเขียน30ทำไมมันได้3วะ <laughs> โอเค sell warning เหรอ งั้นผมขอตั้งไว้30เหมือนกันเหมือนแม่งทุกอย่างไปเลย เดี๋ยวผมลองเปิด auto roll ดิ โอเค แต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนจะบังนะครับ มันบังจอแล้วผมจะขี่รถเล่นไงอะ เอาเว้ย ต้องขี่แบบนี้นะ เดี๋ยวผมขอปิดเสียงเกมก่อนนะเดี๋ยวมันฟังไม่รู้เรื่องนะ โอเค โอ้ผมขอปิด auto roll ดีกว่านะ เพราะว่าขี่รถเล่นนั่นแล้วกันนะครับ เราได้แค่นี้แล้วก็พอใจนะครับ เดี๋ยวไว้สุ่มต่อนี่ฮะ ยี่ แรงแรง โอเคนะครับ เดี๋ยวขอหาทางออกก่อนนะ อ๋อนี่ไง เดี๋ยวนะ มีคอลเลกชัน ยังมีอีกเยอะนะ ยังมีอีกเยอะ แต่นี่ผมขอขี่เล่นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมานั่งสุ่มจริงจังเอา เฮ้ย ก็แรงนะแรง เฮ้ย เดี๋ยว เต็มที่นะครับ ถ้าเต็มที่ก็127 28นะฮะ ที่ผมเห็นนะ ที่ผมเห็น มันอาจจะแรงกว่านี้ได้นะครับ แต่มันไม่มีที่ขี่ดีๆไง เว้ย เอาไป เปิด auto roll ไป 1 ใน 50ว่ะ เฮ้ย 1 ใน 16ก็ขายไป ขาย โอ้โห 1 ใน 8โอ้โห เว้ย 1 ใน 86เดี๋ยวปิดก่อน ปิดก่อน เดี๋ยว ไหนว่า คันนี้ใช่ไหม ถ้าขายก็35นะครับ โอเค โอเคนะครับมาโลกันต่อนะฮะ 1 ใน 50ว่าลืม สุ่มมาได้3คันละ ไม่ได้ลองเลย โอเค โอ้โห โอเคเนี่ยตรงนี้มันยังไงมัน ขี่ลำบากหน่อยนะครับ โอเคไป auto roll ต่อนะฮะ วิ1 ใน 128ว่ะ เดี๋ยวลอง เก็บไว้ก่อน เก็บไว้เยอะๆเลย 1 ใน 50คันเดิม เดี๋ยวแป๊บนึง ขายไปโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอขายคันนี้แล้วกันนะครับ ขายไป หรือไว้คันเดียวพอแล้วผมก็จะมาตั้งค่าใหม่นะครับ เป็น50ดีกว่าเนาะ โอเค50อย่างละ50ไป อ๋อ50ไอ้นี้ก็50ได้ไม่รู้มันช่วยอะไรนะ โอเค คันนี้ใช่ไหม เบตตี้เหรอ ลองดิลองดิ ไม่ลองก็ไม่รู้นะครับคันนี้ โว้โว้โว้ โหย130 140เฮ้ย โอ้ยโอ้ย150 160อันนี้มันเป็นทางลงครับมันก็เลยน่าจะเร็ว ปึ๊บปึ๊บ เออว่ะมันชนกันไม่ได้นี่ว่ะแบบนี้ ถ้าชนกันได้ผมมีปิวออกแมป <laughs> ว้าย โอเค อ่ะไปเปิด auto roll ไป มันก็ไม่ได้เกะกะอะไรขนาดนั้นก็แค่ขี่เล่นไปตามปกติของเราไม่สนใจอะไรทั้งนั้น โอ้โหโหโห เกือบได้คันซ้ำว่ะเมื่อกี้ เกือบได้อีกแล้วโอ้ โอเคไปขี่ไปเรื่อยๆ เอ้ยเดี๋ยว โอ้โหจนอุ้ย เอ้ยเดี๋ยวตะกี้ผมได้อะไรมา1 ใน 250ว่ะ อุ้ย ราคา90แล้วเนี่ย โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว120 130แรงได้เรื่อยๆนะเนี่ยไอ้พวกออกยากๆอ่ะ โอเค ไปเปิด auto roll ไปนะ super roll ละ อุ้ย อุ้ย1 ใน 600เออมา spawn มา <laughs> เฮ้ยโอเคไป auto roll ต่อแล้วเผื่อจะได้อันที่มันดีกว่านี้นะครับ เกือบได้1 ใน 500ว่ะ เอ๊ะ1 ใน 50ขายไป เอาไอ้มันไม่ขายให้อ่ะ อ๋อหรือว่ามันต้องตั้งเยอะกว่านี้ งั้นผมตั้งไว้ที่ เอา100ไปเลยอย่างละ100เหมือนเดิม ถ้าอยากให้มันขาย50ก็ต้องตั้ง51ใช่ไหมเนี่ย ยอด โอเคเรียบร้อยฮะ แล้วก็ auto roll ต่อนะฮะ โอเค เฮ้ยทำไมรู้สึกเหมือนเครื่องมันกระตุกกระตุกวะ แรกๆนะเนี่ย อุ้ย super roll ละได้เลย50ออกบ่อยนะไอ้คันเนี่ย โอเค1 ใน 6อือฮึ มาดูคอลเลกชันนี้ว่าเราได้ไปกี่คันแล้วนะฮะ โอ้ยเรามา roll เสร็จก่อน1 2อ๋อได้9คันเองฮะที่ผมเล่นมาทั้งหมดเนี่ย แต่แบบนี้มีทั้งหมด68คันนะฮะ โอเคยังมีเยอะยังมีเยอะ roll ไป roll ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้อันดีๆ อันซ้ำ อันซ้ำละอันเนี้ย ไปขี่ต่อ ไม่ขี่ลงน้ำเป็นไรไหม โอ้แมพเขาเอากำแพงมากั้นไว้อะ ตัวเอ้ยว่าจะขี่ลอง โอเค ตอนนี้ผมมีเงินอยู่425นะครับผมไม่รู้ว่ามันเอาไปซื้ออะไรได้บ้างนะ อ๋อนี่ไง คืออะไรวะ ลองซื้อไปดี100อ๋อ มันเป็นตัวช่วยบวกลัคกี้ฮะ เรียบร้อยครับตันละ auto roll ไป เฮ้ย มี item ดีๆแบบนี้ด้วยแฮะ แต่อันต่อมามันใช้ 2,000 นะฮะ โอเคก็สูบไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีเงิน โอเค เดี๋ยวถ้าได้อันดีๆมาผมจะขายให้หมดเลยแล้วกันนะครับไม่ได้เอามาขี่เอามายังไง เออว่ะเฮ้ยลืมไปว่าช่องมันเต็มมันมีช่องเต็มด้วยแบบเนี้ย เพิ่งรู้ อังมาขายแบบไอ้พวกคันไม่จำเป็นก่อนนะฮะ1 ใน 80งั้นผมขอขายดีกว่านะครับ อันนี้มันซ้ำกันแล้วก็ขายไปฮะ โอเค ตอนนี้ผมมีทั้งหมด4คันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัพช่องด้วย โอเค มี11ช่องฮะตอนนี้ ไปโลต่อ โอ้โห1 ใน 50แล้วบ่อยแล้วเนี่ยคันเนี้ย <laughs> เฮ้ย โอเค ทำไมมันได้แต่คันเดิมๆวะ เฮ้ย1 ใน 4อะ1 ใน 6โอ้โห1 ใน 6อีกแล้ว โอเค โอเคคนดูก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาเล่นแค่นี้นะฮะ ซึ่งคันที่ผมได้มาครับก็จะมี1 ใน 600 1 ใน 512 1 ใน 128 1 ใน 150นะครับ ก็มีแค่นี้ครับ ส่วนที่เหลือผมขาดหมดแล้วนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวช่องมันจะเต็มนะฮะ โอเคแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะขอจบคลิปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปนะครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บาย